วันนี้พี่มีข่าวร้ายกับคนในแก๊งด้วย
อ่า อะไรครับ
ไม่บอกเดี๋ยวค่อยบอก เอาเป็นว่าตะลึงตะลึงแบบว่าโอเคครับโอเคครับตั้งใจเล่นกันทุกคนอะถ้ากูพูดคำนี้ไปตั้งใจเล่นกันทุกคนเลย
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
อืม
ฮัลโหลครับพี่
ว่าไงน้อง เดี๋ยวผมบอกข่าวร้ายแล้วกัน
จีบิดโคตรอร่อยอ่ะสั่งมาแล้วครับพี่
เสื้อเสื้อสวยสวยดิ
กินแล้วตื่นเลยครับจากง่วงอะครับ
ผมใส่สบายจัดอะ คุ้ม คุ้มจัดจัด อะไรนะน้อง
เขาซื้อจีบิดมาสามป่องอะพี่
ใช่เหรอมึงซื้อมาเหรอ
จริงพี่จริง
เอ้ยไอ้ซีไปซื้อจี๊บินมาหน่อยดิ
เนี่ยใส่แล้วเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
เอาเอารถสีชมพูนะ อย่างอย่างละห้ากระป๋อง
โคตรอร่อยอ่ะ
เซเว่นนะเซเว่นนะ เสื้อสวยว่ะพี่เอาไหมล่ะ แต่พี่บอกให้
เอาเป็นพี่ใส่เสื้ออะไรเล่นเนี่ยพี่
อะไรนะน้อง
พี่ใส่เสื้ออะไรเล่นอ่ะ
ก็เป็นขวัญใจเขาอะก็เลยเอามาใส่
อืม ใส่แล้วบินร้อยป่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนดูครบสามพันก่อนแล้วกันค่อยบอกวันนี้มีข่าวร้ายวันนี้พี่มีข่าวร้ายกับคนในแก๊งด้วย
อ่า อะไรครับ
ไม่บอกเดี๋ยวค่อยบอก
ทำไมอีกอ่ะ
ผมเอาเป็นว่าผมมีแล้วกัน
พี่จะพักเหรอ
ไม่ได้พักครับไม่ได้พักไม่เกี่ยวกับพี่พักไม่พัก
อะไรอีกอ่ะโอ้เนี่ยพี่ชอบให้เป็นขาใจเว้ย
ไม่บอก
ไม่ไม่บอกใช่ไหม
อืม เฮ้ยมันมันมีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งอ่ะมันหานักนักสตรีมเมอร์อยู่จ่ายด้วย
อ่ะ
แต่หนักด้วยตัวเนี้ย ตัวเดียวกับของมึกอ่ะ
ใช่เหรอครับ
อืม
อืม
ติดติดแค่แบรนด์เฉยแล้วก็ เล่นให้ดูนิดหน่อย
อะไรครับพี่อะไรครับพี่
เกี่ยวกับเกมนี่แหละไม่ใช่เกมพวก พี จี Slot นะไม่ใช่นะ
เกมอะไรครับพี่
ซี เอส โก
เฮ้ยอยากได้ครับพี่อ่ะ มันต้องทำไงบ้างเหรอครับ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้หลุยก็น่าจะได้มั้งไอ้หลุยได้ปะ ได้ไหม
โอ้อยากได้บ้าง
ไอ้ไอ้หลุยก็ได้มันก็บอกเมื่อกี้เนี่ยมันก็ได้ เดี๋ยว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 ไปบอกให้ มันมัน ไม่ไม่ใช่ครับ คนดู มึงรู้ได้ไงว่าเป็น skin ขับมึงรู้ได้ยังไง มึงรู้ได้ไงมึงเคยเล่นเหรอ ฮะ ไอ้ skin ขับอ่ะครับว่าไงน้อง
พี่ต่อครับ การการที่เราไม่นอนนะครับพี่คือเราเหมือนเราฟอร์แก๊งนะพี่เนาะ
มันไม่ได้ฟอร์หรอกเนาะมันเลียวกับแก๊ง
อ่าอ่าเนี่ยเรียว เรียวร้อยนะพี่
ไอ้หมึกบอกหมดแล้ว หมึกได้เท่าไหร่อ่ะ หมึกได้บอกไหมว่าหมึกได้เท่าไหร่
เออไฟต์นี้คนเท่าไหร่นะพี่ไฟต์นี้
โอ้ไฟนี้น่าจะคนประมาณสามเจ็ด
ไม่ครับวัน
พี่มีข่าวร้ายให้พวกพวกน้องๆด้วยแหละวันเนี้ย
อ๋อ
ก่อนไฟเดี๋ยวพี่บอก
โอเคครับพี่
เอาเป็นว่าตะลึงตะลึงแบบว่าโอเคครับโอเคครับตั้งใจเล่นกันทุกคนอะถ้ากูพูดคำนี้ไปตั้งใจเล่นกันทุกคนเลย
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับพี่
ฟังแบบเขาสต็อปเวลาล่างเนี่ย
เอ่อแล้วจบจากนี้เราไปจับไดโนเสาร์หรือว่า <laughs> ไปสลีปกันดีครับพี่
โอ้เลิกจับก่อนเถอะน้อง เปื่อยแล้วตอนเนี้ย บัสรู้ข่าวร้ายของคนใหม่ยัง
ไม่พี่ ยังไม่รู้เลย
ถ้าเล่นไม่ไม่รักเพื่อนแล้วแล้ว
อยากดูมึงเล่นไดโนเสาร์สู้กับบอทแล้วดูเหมือนมึงเล่นเก่ง
จะพูดยังไงอ่ะ
ไฟแพ้อะ
ขึ้นไม่โง่
เออ
เหมือน
เหมือนเล่น
ไฟแพ้แล้วเนี่ยเออ
ที่ผมบอกอะนะ
FiveM
พี่
ว่าถ้า
เอาออก
พี่พี่เคลียร์ยกแผงเลยนะ
แพ้ก็คือ ผมบอกเหมือนกันพี่อันนี้ผมก็คุยในในกลุ่มไปแล้วพี่
อืม
ว่าถ้าเล่นไม่ดีหรือว่าอะไร หมดเลยผมเอาออกหมดเลยเหมือนกัน
เลยยกแผงเลยอ่ะ
เพราะว่า
คนดูบอกว่ามันมีบางคนที่เล่นดีแต่กระช่างแม่มันนะไม่สนใจเนาะ
ผมมองว่ามันมันมันควรเอาออกพี่ถ้าถ้าพี่อยากให้มันเดินหน้าต่อผมว่ามันมัน
ลือไปหมดเลย
จริงๆอ่ะอันนี้
มัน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 ก็ลดตัวไปอยู่ tier ซิลไม่ล่ะอย่างนั้นอะแล้วแต่นะ
เทียซิลเล่นเล่นกับเทียซิลก็ได้นะพี่ผมมองว่าหาเล่นกับเทียซิลรอเพื่อนมากลับมาก็ได้นะพี่มันมี story มันมันปูพื้นปูปูให้เราได้เล่นเยอะเลยนะพี่ผมมองว่า
แต่ถ้าเราไปโดน tier gold ล่ะ
เราก็อย่าแหลมไงพี่ เราก็เอาแต่ tier silver tier silver เรื่อยๆไงพี่
งัดร้านไม่ได้เลยนะ
ไม่งัดพี่ไม่ต้องงัด
งั้นก็ไม่ไม่ไม่งั้นงั้นก็ ส่งกลับมาส่งเงิน
ใช่พี่ เอาล่ะ tier silver ผมว่ามันนะผมว่ามีอะไรให้เล่นมันนะสามสิบสามสิบอะ
อืม
แต่ที่ที่ผมคิดอะคือแก๊งเราอะพี่มันเป็นแก๊งใหญ่ แก๊ง SMD อะมันมันมันไม่ไม่ควรรับคนที่แบบ ไอ้นี่ไม่มีประสบการณ์แล้วค่อยมาหาประสบการณ์เอาจากแก๊งเราหรือว่า มาฝึกหรืออะไรพี่มันควรรับคนที่มาเป็นเลยอะเพราะว่าแก๊งเราไม่ใช่แก๊งเล็กอะพี่
อืม
พูดพูดตามความจริงแก๊งเราก็ไม่ใช่แก๊งแบบโอโลโกโซพี่เป็นแก๊งแก๊งแก๊งก็แก๊งดังแก๊งก็แก๊งใหญ่แต่แบบ
อืม
เราไปรับคนที่แบบไม่มีอะไรเลยไม่มีประสบการณ์เลย
อยากอยากได้ตัว ตัวแข่งกลับมาบอกให้มันเลิกแข่งได้ไหมอ่ะ
เออบอกมันเลิกเลิกแข่งไหม
อืมเพราะมันเพราะมันไม่ได้โดนใบไง ถูกปะ แปดเจ็ดแปดคนเลยนะ
แต่ว่า
แปดเก้าคนอะ
อืม มันมันมีมันได้ตัวนะพี่
รับเพิ่มแค่สามสล็อตเองนะกูบอกเลยนะถ้าได้พวกมันมาแปดเก้าคนอะรับเพิ่มแค่สองสามสล็อตเองนะ
ใช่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 ยังไอ้นั้นยังยังพอไหวพี่มันทดแทนกันได้เว้ย
ไอลีโอไอลีโอนี่ก็น่าจะปีใหม่เหมือนกัน
ไอโลอยู่ตอนนี้มันเล่นอยู่นู่นพี่ดีเค
อ่ะ มันน่าจะปลดแบนเอาเอาคนที่ไปแข่งอีสปอร์ตมีใครบ้างเมฆ
มีเมฆโฮป
โฮป ไอเฟกไม่ต้องคิด
เอ่อ อ่าวีนอมปะ
วีนอมมา
ใครวะ นิกกี้
อืม
เออใครอีกวะ
มันมีอ่ะเจ็ดแปดคนอ่ะแล้วมันไปมันบอกว่ามันไปหาคนเพิ่มอีก
ใช่เยอะอะ ไอปอนด้วย
ไอปอนกลับมาปีใหม่ กลับมาอู้สล็อตไม่พออีก ถ้ากลับมาก็กลับมายกแผงอะแล้วใครจะไปก้าวคนเก่าออก
เวอร์เทคปะเวอร์เทคกาเซีย
เวอร์เทคเวอร์เทคพร้อมกาเซียใช่กาเซียด้วย
อ่ะกูถามหน่อยสมมติว่าไอ้คนที่เดนโดนแบนไปก่อนก่อนเซตเซตไอ้หมึกอะ ถ้ามันจะมาต่อเข้าก่อนเอ้ยถ้ามันจะมาต่อเข้านี่ควรเอาคนเก่าออกไหม คนที่มาเล่นให้อ่ะแล้วเอาน้องเก่ากลับมาหรือว่าให้มารอต่อ
ให้รอต่อดีกว่าพี่ผมว่ามัน
ให้ความขึ้นอาวุธเอาเองเนาะ
ใช่ใช่มันมันไม่ได้มันไม่ได้แบบทำเสียน้ำใจขนาดนั้นนะพี่
ส่วนอาวุธอะพี่คุยกับหมึกไปแล้วนะแก๊งอาจจะช่วยได้ไม่เยอะอาจจะช่วยได้แค่บุขึ้นบูปิ้นปากหลามนอกนั้นก็หาเอาเองเพราะว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอ่ะเพราะเราลดตัวมาอยู่
อ่าอ่าเข้าใจพี่
tier ซิลแล้วอ่ะ เพราะว่าเราลดตัวมาอยู่ tier ซิลเราส่งเงินเก่งก็จริงเว้ยแต่ว่ามัน มันดันให้โอ้โหบวกสี่
มันไม่ได้มากขนาดนั้นใช่พี่มัน
ตัวสมัยซัมเดย์เก
ให้กลับเหมือนเดิมเพราะว่า
่ งๆทั้งนั้นไปไหนหมด
พี่บอก
เอาพี่เรื่องของ
พี่ชอบเอง
ไปแล้วอ่ะให้เล่นแบบ
สี่กัน
สมัยซัมเดย์
คือพี่ก็บอกแล้วว่ารักษาโอกาสของตัวเองรักษาสิทธิ์ตัวเองผมเข้าใจเรื่องนั้นที่พี่บอก
อืม ให้มันแข่งไปเถอะ นะครับ อย่างว่าเนาะคนดูอยากเป็นนักแข่งนี่ ไม่ใช่คนดูเนาะคนดูชอบนักแข่งเนาะผมไม่ใช่นักแข่งเนาะผมไอ้มันไอ้หนุ่มหน้ามนเนาะ ไอ้หนุ่มหมวกแดง ใครจะไปสู้ไอ้ ไอ้หนุ่มนักแข่งคนดูได้ล่ะ
เทียซิลผมว่ามันก็ไม่ได้แย่อะ
อย่างพี่เฟกเนี้ย ลงแข่งปุ๊บสาวคิดว่าพี่เฟ
ต่อให้คนมองเราแย่แต่ เราก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนใครหรือว่า
ก พี่เฟ ก
อะไรใครมันก็โอเคพี่ผมมองว่างั้น
นานไหมกะ
เขาอยู่อย่างนี้มัน ใครจะตีใครเล่นกับใครมันไม่ชนะมันเสียของฟรีอะพี่มันไม่ได้อะไรอะ
พี่วัดพี่วัดครับพี่
ไม่
พี่ว่าตอนที่ตีกันอะอ่ากันอย่างเงี้ยผมกลัวมันจะติดปีกอะควรลงก่อนดีไหมพี่
อะไรอ่ะ เอาว่าเอานี่ไม่ใช่
เขาด่ากันเหรอใครด่ากันนะ
ไม่สมมติถ้าเล่นไฟอะมันเหยียดกันอยู่แล้วไง เออมันจะมีคำเหยียดเหยียดคำอยู่อะ
พี่ไม่ไม่รู้อะแล้วแต่เองแต่พี่พี่พี่ไม่ด่าไง ไม่ค่อยได้ด่า
อร่อยเต๊ะ
อะไรที่เป็นการลงทุนผมเอาหมด มือแตกเอ๊ะ
ก๊อต ก๊อต
ค่อยเพื่อน
ไอ้หลุยได้ด้วยนะน่ะไอ้หลุยไปขอเขามันทักไปขอเขาอ่ะ
เอาดี
เออ นายโอ้ยไอ้หลุยได้มันประมาณสามสี่ห้าหมื่นเลยขอเขาอ่ะ
อุ้ย
เอาเรื่องดิ
โอ้ยเฮีย
ต่อเดือนเหรอพี่หรือว่าอะไร
ใช่ใช่ต่อเดือน
เขาให้ตลอดเลยเหรอพี่
เอาง่ายๆมันให้เงินก่อน มันเป็นคนนอกอ่ะแล้วมันจะมาไทยด้วยมาตีตลาดที่ไทย
ดูดีๆ
โอ้ยเอาดีๆ
แล้วผมขอไปลงไว้ผมผมขอไป
แล้วแล้วแล้วผมอยากเอาบ้างอะพี่
จะต้องขอยังไงพี่ผมอยากได้เหมือนกันว่ะ
ถามไอ้ก๊อตดิไอ้ก๊อตมันโอนให้ก่อนปะก๊อต ที่กูให้ก๊อตบอก
โอนให้ก่อนขอให้บึกก็โอนให้ก่อน
ไม่พี่มันต้องคุยยังไงพี่ก๊อต
ต้องให้ก๊อตคุยให้ก็ได้นะให้ก๊อตพิมพ์ให้อ่ะ
ก็คุยปกติ
พี่ก๊อตคุยให้หน่อยได้ไหมครับพี่
เออ ได้ได้ได้เดี๋ยวไปคุยให้
เอาด้วยพี่บอกด้วยครับพี่ชาย
ก็มันถามอ่ะมันมันมันถามกูว่าอะไรวะรู้จักมีสตรีมเมอร์อีกไหมอ่ะ
ใช่ มันอยากได้คนชื่อก้า
คือใครวะอ๋อพี่ก้าเหรอ
กาซิกาเลตปะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ก้าที่ที่เขาไปแข่งวาโลที่ต่างประเทศปะ
นั่นแหละคนนั้นแหละ
เออแต่คนนั้นโหดจริงไอ้เหี้ยกูยอมเลยแม่งคมจัดเลยไอ้เหี้ย
คนนั้นเออยอมยอม
อร่อยเต้
ผมผม เอฟ ซี เขาอยู่นะตัวน้อยเลย
กูเอฟซีเหมือนกันแต่กูตัวน้อยเลยอะ
อร่อยเต้เต้
แต่ผม เอฟ ซี คนหนึ่งอะที่ชอบเล่นสไนฮอปอะที่เล่นโหดๆคนหนึ่งอะ
ที่วัดแรงลมจริงๆป่ะ
คนนี้โหดคนนี้โหดกว่าคนชื่อก้าหลบหลบฉีกซ้าย
เพื่อน
พี่
ไปเลยอะ
แล้วแล้วแล้วมันตอบมึงว่าไงล่าสุดอ่ะ
ซื้อมากินแล้วน้องอร่อยจริงครับแป๊บซี่
ตอน
อ๋อเป๊ปซี่พ่อมึงอะกูไม่แดกกูลดน้ำหนักกูไม่รู้จักหรอกให้กูไปซื้อเป๊ปซี่มากินกูไม่กินหรอก
กินจีบิด
อ่ะพี่พี่จะดูปะล่ะลิ้นผม
เออ
<laughs>
สีลิ้นผมสีฟ้าเนี่ยพี่จะดูปะ
ใช่เหรอเล่นสายฟ้าวะ
ถ่ายลงกลุ่มให้ดูเลย อ่ะไหมล่ะ
พี่แล้วจีบิดจะเข้าไหม
ไอตอนตอนตอน
เข้าเข้าเข้าเดี๋ยวเขาลอง
เข้าผมว่าผมเนี่ย
ตอนล่าสุดมัน
ชิมลางกูเดือนแรกน่ะ
โอเคพี่ได้
กูบอกน้องๆ
ไอตอน ตอนล่าสุดล่าสุดมัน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 คุยกับมึงว่าไงบ้าง
พิมพ์ไปแล้วไม่ออนตอนแรกอ่ะกูไม่ได้ตอบมันตอนมันพิมพ์ตอบกลับมากูก็เพิ่งมาดูเหมือนกัน
โอเคโอเค
ออนไม่ถูกเวลาเหมือนกันอ่ะกูเล่นแต่เกมรัดไอ้ไอ้นั่นอ่ะไม่ได้ตอบมัน มันพิมพ์บอกมึงว่าอะไรนะล่าสุดอ่ะที่กูส่งให้มึงอ่ะ
ไอ้บัสพี่น้องเต็มตัวนะบัส
เต็มตัวเลยเต็มตัวเลย
มันโอนให้วันไหนนะ ร้อนมันโอนให้วันไหนวันนี้เหรอ
มันบอกว่า มันจะโอนให้มึง วันนี้ใช่มันบอกขอขอ ขออันนี้หน่อยขอขอบัญชีหน่อยก็คิวโค้ดที่กูส่งให้มึง
กู อืม วันนี้ไปหาสุ่มปืนดีกว่าไม่ไม่มันให้กูมาเล่นปืนสุ่มปืนด้วยนะพวกฝรั่งอ่ะได้ของดีแล้วก็แบบขายก็ได้หรือว่าเอามาเล่นก็ได้กูเก็บไว้ในตัวเลยแหละ สวยเสื้อสวยจังวะสวัสดีน้องเลิฟสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ถ้ามึงได้มึง มึงมึงก็เอาไปใช้ได้ไงเข้าใจเข้าใจใช่ปะ
อืม
อันนี้มึงขอมันเป็นยังไงขอมันครึ่งหนึ่งถูกปะที่มึงตกลงกับมันอะ
ขอเต็มดิเต็มดิอันนี้คือเต็มเลย
ไม่ใช่หมาย ไม่ใช่หมายถึงว่าเงินในเว็บอะ
ใครด่าพ่อกูกูไปต้าปากถึงโคราชนะ
เว็บไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุย
อ๋อโอเค
อ่ะพี่เต็มตัวตัว
เฮ้ยไอ้ก๊อตก๊อตตามตู้ใบหน่อยดิ
อะไรนะพี่
ตู้ใบอ่ะ
กูจะตามยังไงอะเพื่อนตามไม่ได้
มี โทรโทรดิโทรดิลองโทรดิ มันมาหรือยังอ่ะ
บอกเขือพี่ต้องบอกเขือบอกเขือ
แต่ต้องบอกเขือเออใช่
มากูเอง เรื่องแค่นี้ต้องให้ไอ้ถึงมือตอนอีกอะ
มา
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย